ญามองว่า คุณแพทองธารที่พูดไร้ตำแหน่งทางเศรษฐกิจ ตำหนิแบงค์ชาติไปก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีแรงกระเพื่อมเพราะไม่มีน้ำหนัก แต่ที่สำคัญที่ต้องจับตาก็คือการที่คุณแพทองธารพูดบนเวทีถึงการแก้กฎหมายหรือกฎหมายเป็นอุปสรรค ถ้าไปแก้ตรงนี้ จะกระทบวงกว้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสิริกัญญาบอก ถ้าจะกดดัน หรือเห็นต่างกัน ให้ใช้วิธีการเสนอทบทวนเป้าหมายเงินเฟ้อแทนที่จะไปพูดต่อสาธารณะ คุณสิริกัญญาบอกนะครับว่าการพูดของคุณแพทองธารเนี่ยครั้งนี้
คงไม่ได้สร้างความกดดันมากไปกว่าที่รัฐบาลเคยทำมาอยู่แล้ว
เพราะอะไรเหรอ
เพราะว่าแรงกดดันจากรัฐบาลที่มีไปถึงแบงก์ชาติเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เพิ่งจะเกิดตอนที่คุณแพทองธารพูด
เราก็รู้กันนี่
เพราะว่าทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังต่างก็พุ่งเป้าไปที่แบงก์ชาติที่ดำเนินนโยบายการเงินไม่สอดคล้องกับรัฐบาลอยู่แล้ว
คุณสิริกัญญาบอกมันไม่ต่างจากเดิมแรงกดดันและจริงๆแรงกดดันจากตัวที่เป็นรัฐบาลเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าด้วยนะ
มากกว่าที่คุณแพทองธารที่ขณะนี้ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในรัฐบาลหรือตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับด้านเศรษฐกิจ
แต่คุณสิริกัญญาบอกที่มันมีนัยยะมากๆกับเป็นประเด็นที่คุณแพทองธารพูดถึงกฎหมาย
กฎหมายที่ให้อิสระกับแบงก์ชาติแล้วก็ยังระบุด้วยว่ากฎหมายให้อิสระมากเกินไปเป็นอุปสรรคในการดำเนินนโยบายของรัฐ
ในนามฝั่งนิติบัญญัติ
ก็ต้องเก็งข้อสอบแล้วว่าขณะนี้จะมีการแก้ไขพรบธนาคารแห่งประเทศไทยจากทางสสพรรคเพื่อไทยหรือไม่
ซึ่งถ้ามีมันจะเป็นเรื่องใหญ่มาก
เพราะครั้งล่าสุดที่มีการแก้กันไปคือปี 50 ที่แก้ไขให้แบงก์ชาติมีความเป็นอิสระมากขึ้นด้วยซ้ำ
นั่นก็แปลว่าหลังรัฐประหารปี 49 มีการแก้ไขกฎหมายให้แบงก์ชาติมีความอิสระมากขึ้น
ค่ะ
คุณสิริกัญญาบอกการแก้กฎหมายเป็นเรื่องใหญ่ที่น่าจับตา นักลงทุนต่างชาติที่มองเข้ามาจะมองว่าถ้าแก้เนี่ย
คือแบงก์ชาติเนี่ยจะยังคงความเป็นอิสระในการดำเนินนโยบายการเงินอยู่หรือไม่
แล้วเธอก็บอกเลยจริงๆวิธีการที่จะกดดันแบงก์ชาติเป็นต้นเรื่องดอกเบี้ยเนี่ย
มีหลายวิธีค่ะที่ไม่ต้องสื่อสารต่อสาธารณะก็สามารถทำได้หรือถ้าต้องการให้มันเป็นทางการที่สุดคือให้มีการทบทวนเป้าหมายเงินเฟ้อของแบงก์ชาติ
ให้มันมีกรอบที่แคบลงมา เป้าหมายเงินเฟ้อปัจจุบันก็คือ1 ถึง 3ปัจจุบันเนี่ยไม่ถึง 1คุณสิริกัญญาบอกไปกดดันกับตรงโน้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ให้ไปทบทวนเป้าหมายเงินเฟ้อกันตรงนั้นนะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าจริงๆการทำงานของแบงก์ชาติเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ได้ทั้งในฐานะประชาชนและแม้กระทั่งฝั่งการเมือง แต่การให้เหตุผลที่ไปวิจารณ์แบงก์ชาติที่สั้นเกินไป
คนอาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าใจผิดได้
ยกตัวอย่าง
การโบ้ยความผิดว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาลดำเนินได้ไม่ค่อยดีเพราะแบงก์ชาติมีอิสระมากเกินไปเนี่ยให้ข้อมูลแบบนี้อาจจะมีปัญหาได้
แน่นอนว่าภาพจะออกมาดูไม่ดีมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ารัฐบาลจะไม่ได้เคยกดดันธนาคารแห่งประเทศไทยมาก่อนก็กดดันมาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วมาวันนี้เนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่กลุ่มสสข้างมากในสภาเนี่ยกลับมาพูดแบบนี้อีกว่ากฎหมายมีปัญหาเนี่ยนะคะ ก็แสดงว่ามีแนวทางที่จะแก้ไขเพื่อที่จะลดความเป็นอิสระของธนาคารกลางอย่างแน่นอนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยส่งผล ในเชิงลบกับ ความน่าเชื่อถือของประเทศนะคะ เพราะว่าเรื่องหลักการของความเป็นอิสระของธนาคารกลางเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทั่วโลกเนี่ยเขายอมรับกันนะคะแล้วก็ต้องการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยยังดำรงความเป็นอิสระแบบนี้อยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องของความไม่สอดคล้องกันของนโยบายเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีการอื่นด้วยการที่ พยายามปรับเป้าหมายเงินเฟ้อเองก็ดีหรือว่า จะมีการนัดคุยกันนอกรอบการที่จะถึงขั้นแก้กฎหมายเพื่อที่จะลดความเป็นอิสระของแบงก์ชาติเนี่ยอันนี้ก็น่ากังวลอยู่จริงๆแล้วเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของ แบงก์ชาตินะคะเต็มที่นะในฐานะประชาชนคนหนึ่งในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็ไม่ติดว่าพอพูดสั้นแล้วก็อาจจะนำไปสู่การที่คนอาจจะเข้าใจผิดว่าตกลงแกจะทำอะไรกันแน่แล้วตั้งคำถามได้ว่าตกลงเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนนะแล้วก็ จะทำให้ ความน่าเชื่อถือของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยในด้านเศรษฐกิจเนี่ยมีลดน้อยลงไปด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะส่งผลเสียกับตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองมากกว่าที่ จะช่วยในการที่จะกดดันแบงก์ชาติเพิ่มขึ้นนะคะ
คุณไหมศิริกัญญาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจก้าวไกลนี่บอก เป้าหมายของแบงก์ชาติหรือธนาคารกลางทั่วโลกกับเป้าหมายรัฐบาลทั่วโลกมันไม่มีวันเหมือนกันอยู่แล้ว
เพราะว่ารัฐบาลก็จะมุ่งหวังให้เศรษฐกิจเนี่ยระยะสั้นเติบโตไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เร็ว
แต่แบงก์ชาติเขาจะมองระยะยาวแบงก์ชาติจะไม่สนใจเศรษฐกิจปีหน้าจะเติบโตเท่าไหร่แต่ใช้ความสำคัญกับความมั่นคงและเสถียรภาพเศรษฐกิจระยะกลางเป็นต้น คุณจะทำให้นโยบายการเงินแบงก์ชาติสอดคล้องกับเป้าหมายรัฐบาลเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
ซึ่งความเป็นอิสระของธนาคารกลางหรือแบงก์ชาติก็มีเหตุผลด้วยว่าป้องกันไม่ให้แบงก์ชาติถูกครอบงำหรือถูกแทรกแซงเพื่อตอบสนองต่อเป้าหมายระยะสั้นของรัฐบาล
ดังนั้น
จะมองว่าความเป็นอิสระของแบงก์ชาติเป็นอุปสรรคที่ทำให้รัฐบาลต้องดำเนินนโยบายขาดดุลมันเป็นเรื่องผิดฝาผิดตัวถ้าคุณต้องการกระตุ้นในระยะสั้นคุณต้องใช้นโยบายการคลังอยู่แล้ว
อ้าวนี่ท่านผู้ชม